ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูเหรียญ เหรียญก็จะเป็นเหรียญเก่าที่เก็บไว้นานแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญของ น่าจะเป็นเหรียญสองบาทนะครับสองบาททองเหลืองครับผม ก็ ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ครับพี่น้องงานการก็ ไม่ค่อยได้ทำกันนะครับ ตกงานอยู่ไร่อยู่สวนค้าขายก็ไม่ขึ้นนะครับ เศรษฐกิจแบบนี้ครับสิ่งที่มีค่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเหรียญนะครับเหรียญกระสาบนะครับคือเงินเงินบาทที่เราไว้ซื้อ กับข้าวซื้อไป ใช้จ่ายในเป็นกิจวัตรประจำวันของเราซึ่งวันนี้พี่อีทเอาเหรียญนี้มาให้พี่น้องดูครับซึ่งเป็นเหรียญสองบาทนะครับ สองบาทนี้ก็ จะ เป็นปีตั้งแต่ปีสองห้าห้าสองนะครับ จนถึงปี สองห้าหกศูนย์นะครับ อันนี้ก็รวบรวม มีช่อง YouTube บางช่องหรือว่า ท่านที่สะสมของเก่านะครับก็มีการไลฟ์ผ่าน YouTube ในการหาเหรียญหรือรับซื้อ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้เข้ามีโอกาสได้เข้าไปดูในส่วนที่เป็นกิจกรรมหรือเป็น YouTube เกี่ยวกับเหรียญกระสาบ นะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับอาจจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกี่ยวกับเหรียญหรือการหารายได้ หรือ อ่าเขาเรียกว่าท่านที่ชอบสะสมเหรียญเก่านั่นเองนะครับ นี่ครับของผมก็จะเป็นวันนี้เอามาให้ดูเป็นเหรียญ สองบาทครับผม ทองเหลืองครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปี
ราคานี้ซื้อไม่ต้องคิด Galaxy A Series วันนี้
เดี๋ยวนะครับ เสียงแทรก เสียงแทรกเยอะครับเพราะว่าอยู่ บ้านจะติดถนนถนนหลวงนะครับ มีทุกเสียงมีทุกประเภทนะครับคนทำมาหากินอ่ะก็ว่ากันไปเนาะ นี่ครับพี่น้อง ปีนี้เก็บไว้เลยครับตั้งปีไหนก็ได้ครับขอขอให้มันเป็นเหรียญเก่าของรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับ ปีห้าสี่ปี ไล่ลงมาปีห้าห้าครับผม นี่ครับปีห้าหกครับ ปีห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์นี่ครับเป็นพวงครับ เก็บไว้เลยครับพี่น้องตั้งแต่ห้าสิบสตางค์ นะครับจนไปถึงหลักพันนะครับแบงก์เก่ามีราคามีประโยชน์กับพี่น้อง อ่าสำหรับท่านใดที่ชอบสะสมหรือว่า อาจจะนำเหรียญเก่ามามาใช้ประโยชน์ต่อยอดในการทำมา ค้าขายนะครับเอาไว้บูชาหรือจะ เอาไปแลกเปลี่ยน กับท่านที่ชอบสะสมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับวันนี้ พีทก็ มาแนะนำ เหรียญสองบาทครับเหรียญสองบาท ทุกพศนะครับให้พี่น้องเก็บไว้แล้วก็ เข้ามาดู ใน YouTube ในช่องที่ ผมถือว่าทุกช่องเป็นประโยชน์กับพี่น้องครับในการไลฟ์สดหรือว่า วิดีโอนะครับในการ ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญกระสาบหรือว่าเงินทอง ที่เป็นเงินสมัยก่อนเก่าแก่นะครับอ่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามา ชมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมบอก บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับพ่อค้าแม่ขาย ที่ใช้เหรียญอยู่นะครับ มองสักนิดนึงนะครับว่าปีพศเป็นรุ่นเก่าไหมก็ควรเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะรัชกาลที่เก้าครับผม เหรียญเหล่านี้ ยิ่งอนาคตก็ยิ่งจะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับเพราะรูปแบบของการใช้เงินส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นดิจิตอลฉะนั้นเหรียญเหล่านี้จะมีคุณค่ามากและมีราคา ในอนาคตครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับอาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆแต่คิดว่าก็จะเป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับหรือว่าให้กำลังใจพี่เพื่อนๆที่ชอบสะสมเหรียญนะครับ ผมวสันต์ปิติยินดีทรัพย์ขอบคุณพี่ๆเพื่อนมากครับที่เข้ามาดูครับ ลาด้วยคลิปวิดีโอสั้นๆอันนี้นะครับขอบคุณมากครับ